ควานโต้งนั่งกินไม่พูดไม่จาเลยได้อะไรกิน
ครับผมสวัสดีครับผมครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่ Katie ด้วยนะครับผมที่ท่านได้มอบคะแนนให้ ซื้อผลไม้แล้วก็ซื้ออาหาร แทนควานนะครับผมวันนี้เราก็
นี่พี่ควานบุญชูได้แตงโมมาแล้วได้ข้าวโพดมาแล้วนะคะ อืมนะคะ คำหมื่นทำ ตามสบายเลยคำหมื่นกินให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะแม่แม่ ควานโต้งนั่งกินไม่พูดไม่จาเลยได้อะไรกิน
ครับผมสวัสดีครับผมครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่ Katie ด้วยนะครับผมที่ท่านได้มอบคะแนนให้ ซื้อผลไม้แล้วก็ซื้ออาหาร แทนควานนะครับผมวันนี้เราก็ได้จัดเรียกว่าอะไร
สุกี้นะคะ
สุกี้นะครับผมสุกี้หม้อรวม แม่นบ่อันนี้จะมากินปิ้งไก่ มันหิวข้าวครับหิวข้าว
<laughs> พี่ควานบุญชูบอกว่าลองท้องไปก่อนนะคะกินข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ
ลองท้องก่อนนะครับผมแล้วก็ ส่วนผลไม้ก็มีนะครับผมมีกล้วยนะครับ
ผลไม้ของคำหมื่นก็มีนะคะอาหารของควานก็เป็นซุกี้แล้วก็
ครับ
น้ำอัดลมแล้วก็เป็นขนมเลนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับผมรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปแล้วก็ อ่าขอให้ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกสาวด้วยนะครับที่รับปริญญานะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอให้ดวงเฮงตลอดปีดวงดีตลอดไปนะครับขอบพระคุณครับผม
เอาคำใหญ่ๆหน่อย
เอาทำธรรมดานี่แหละครับผมทำใหญ่ไม่เป็น
<laughs> เอาพี่ควานบุญชูหน่อยตักให้พี่ควานบุญชูหน่อยแม่ควาน
พอหอมปากหอมคอ
นี่นะคะ สุกี้ <laughs> แม่ควานของเราบอกว่าพี่ควานบุญชูชอบกินผักนะคะควานโต้งหรือเปล่าชอบกินผักนะคะแม่แม่
นี่ครับกินผักได้เลยนี่
ควานโต้งชอบกินผักโอ้กินผักให้ดูผักของเราก็มีผักบุ้งกับผักกะหล่ำนะคะแม่แม่ผักอย่างนี้ควานโต้งทานได้นะคะขนมก็เยอะแยะเลยขนมของโปรดของควานโต้งนะคะแม่แม่ขนมเลเทสโต้นะคะ
กินผักให้ดู
นี่นะคะเหมือนเด็กนะคะแม่แม่กินขนมนะคะ
นมบอลโปรดของทุกคนนั่นแหละครับ
<laughs> ควานโต้งบอกว่าขนมโปรดของทุกคนนะคะก็ทีมงานของเรา
กินเสร็จแล้วเราเอาผลไม้ไปให้คำหมื่นนะครับ
เราทานเสร็จเราก็จะไปป้อนผลไม้ให้กับคำหมื่นนะคะผลไม้ของเราก็ซื้อมาแล้วนะคะมีข้าวโพดมีกล้วยมีแตงโมนะคะวันนี้นะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหนพาแม่แม่ไปดูหน่อย
อยู่ในรถด้วยครับ
มีรถบอกอันหนึ่ง
อยู่ในรถด้วยนะ
ฝาอยู่ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีก็เปิดข้างแล้ว
ไหนนะคะนี่นะคะ
เปิดทางอยู่ข้างในอยู่
นี่นะคะก็คือผลไม้ของคำหมื่นนะคะแม่แม่ก็จะเป็นกล้วยเป็นแตงโมแต่เรายังไม่ทำความสะอาดนะคะเราต้องล้างก่อนนะคะแม่แม่ ข้าวโพดก็อยู่บนรถนะคะเรายังไม่เอาลงมาจากรถนะคะ ทุกครั้งนะคะก่อนที่เราจะให้คำหมื่นทานเราจะทำความสะอาดทุกครั้งเพราะว่าเผื่อจะมีสารพิษหรือสารเคมีนะคะแม่แม่เพื่อความปลอดภัยของคำหมื่นนะคะ เราก็มากันสี่ชีวิตห้าชีวิตกับคำหมื่นนะคะแม่แม่
หลังใหญ่มัน มัน
นานๆทีเราจะได้ทานซุกี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศของเราครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็จะได้ทานซุกี้ร้อนๆ เป็นยังไงควานโต้ง <laughs> คิดถึงพ่อคิดถึงแม่อยู่บ้านนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ค่อยๆกินควานโต้งไม่มีใครแย่งนะคะ
กินไก่อะไรกัน
เรากันมากัน
กินบ่นะ
กินวะ
แค่สี่คนห้าชีวิตกับคำหมื่นนะคะแม่แม่
กินไก่
โอ้กินไก่ไม่แย่ดิ
ทั้งคืนเลย
อุดมสมบูรณ์แม่แม่เห็นช้างก็เห็นควานนะคะแม่
อืมไม่ไม่ไม่เขากินเยอะป่ะ
หรือ
แม่อุดมสมบูรณ์ทั้ง
กิน
แค่สอง
ควานทั้งช้างนะคะ
ปีนึงเลย
กินซุกี้กับข้าวเหนียวนะคะแม่แม่เพราะทำไมถึงกินข้าวเหนียวเพราะว่าซุกี้ร้อนนะคะ
ผมว่าเขา กินผมว่า กินกับข้าว
กินกับข้าวนะคะโอ้พี่ควานบุญชูอร่อยไหม
อร่อยครับ
เขาบอกว่ากินซุกี้กับข้าวเหนียวบอกเอาลองดู
อร่อย <laughs> กินซุกี้กับข้าวเหนียวนะคะแม่แม่ นี่นะคะ นานๆทีเราจะได้ทานแบบนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่คาที่มากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาทั้งช้างทั้งควานนะคะทำให้ช้างอิ่มท้องทำให้ควานอิ่มท้องนะคะ
นานๆที
นานๆทีนะคะ พี่ควานบุญชูกินเยอะๆ เนื้อเรายังเหลือเยอะนะคะ เนื้อเรายังยังไม่หมดนะคะแม่แม่ยังอยู่ในกะละมังยังเหลือเยอะ
แต่ละพัง
เป็นยังไงควานโต้งกินแล้วก็มองหันหน้ามา
มันฮอน
มาแต่มันเย็นเนาะโอ้ย
โอ้
เหรียญโตหมด
<laughs> ว่าจะ ว่าจะกินเย็นๆมันร้อนใช่ไหม
กินข้าวก่อน
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆทานนะคะ
ลองท้องก่อน
เอา
ก็อยู่กับไฟนะคะ
ต้องจับเอาออกเอาออกคือจะนี่เลย
กินร้อนๆนะคะ ถึงอร่อยนะคะ สุกี้ของเรานะคะ
เอาออกไว้เอาออกไว้มันดี
อืมค่ะ แม่แม่ดูว่าอุดมไม่ใช่อุดมสมบูรณ์แค่ช้างนะคะแม่แม่ดูควานนะคะแม่แม่ไม่มีใครผอมสักคนนะคะ
อือหือ
ควานโต้งเป็นยังไง
รีบ
รีบยังไง
รีบมาก
รีบหิวข้าวแรงนะคะแม่แม่เนื้อก็ยังเหลืออยู่นะคะ
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วนะคะ กินน่าอร่อยมากเลยนะคะแม่แม่แต่ละคนนะคะ ตักคำใหญ่ๆ แม่ควานของเราบอกว่าพี่ควานบุญชูชอบกินผัก พี่ควานบุญชูบอกว่าไม่ใช่หรอก โอ้มีน้ำโค้กด้วยนะคะ ทีมงานของเรามีเครื่องดื่มก็คือเป็นน้ำโค้กน้ำส้ม
อืม
แก้วทำไมใหญ่จังควานโต้ง
ไปไปไป
อยู่ได้แล้ว
ควานโต้งบอกว่าต้องเอาแก้วใหญ่ๆนะคะ
อ่า
เพราะว่าจะได้อิ่มขี้เกียจลุกบ่อย
กินผักโชว์ครับ
กินผักโชว์โอ้ ผักยังเหลือเยอะนะควานโต้ง
กินผักโชว์
นี่นะคะ อร่อยกันทุกคนเลยนะคะ ไม่เป็นอาหารมื้อกลางวันเนาะ
มาเลยครับผมมาเด้อมาเด้อเริ่มเอิ่นโอ้ย
เออเรียกแม่แม่หน่อยแม่แม่จะเข้ามาดูแม่แม่จะหิวนะนี่
มาเลยครับมาเด้อ
ก็เรียนเชิญแม่แม่ทุกท่านนะคะ มาทานข้าวกับควานโต้งพี่ควานบุญชูแม่ควานแล้วก็น้องไพนะคะแม่แม่วันนี้อร่อยอร่อยมากนะคะ
นี่ตัวปาก
ก็คิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยากให้มาเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะแม่แม่
อืม
เราอยู่กลางป่าเราก็มีสุกี้ทานนะคะ
อืม
<laughs> อยู่ที่ไหนแห่งหนใดนะคะ
ไปเจอที่บ้านดีกว่า
ก็มีสุกี้ทานเหมือนอยู่บ้านเราเลยนะคะ
ทำเองกินเองครับ
ทำเองกินเองอร่อยไม่อร่อยก็ต้องทานนะคะแม่แม่ เดี๋ยวเราคอยไปดูคำหมื่นทานผลไม้ต่อนะคะแม่แม่
ได้บ่สิ
อืมนะคะคำหมื่นของเราก็มายืนรอนะคะแม่ๆเพื่อที่จะทำความสะอาดอาบน้ำช่วงเย็นนะคะ
อืม อืม อืม
วันนี้เราอาบน้ำสายยางนะคะแม่ๆน้ำไหลไหมพี่ควันบุญชู เอา
ไหนล่ะ
ไหนล่ะน้ำไหล
ยกไปยัง เอามาจับที่นี่
อืมนะคะ
จับ
เราจะทำความสะอาดอาบน้ำก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านช่วงเย็นนะคะแม่ๆตอนนี้เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกานะเอ้ยสิบหกนาฬิกานะคะสี่โมงเย็นนะคะแม่ๆเพราะว่าแดดเริ่มอ่อนแล้วนะคะเราจะอาบน้ำทำความสะอาดนี่ก็คือน้ำสายยางนะคะแม่ๆอาจจะไหลไม่ค่อยแรงนะคะ
เอาไว้ พอตัวจะไปเอานี่ไม่ไอ้ไม่กินว่างไปเลยอ่อยว่างขนาดเลย
อืม
ว่างขนาดเลยไปเลย
อืม
เออกินเลยเอาพี่เอาพี่
อืมระหว่างในการอาบน้ำนะคะเราก็จะมีผลไม้หวานๆมีกล้วยนะคะแม่ๆมีกล้วยมีแตงโมมีข้าวโพดนะคะแม่ๆอาหารอร่อยอร่อยสำหรับคำหมื่นในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่ Katie มากๆเลยนะคะแม่ๆที่ได้เมตตาทั้งควานทั้งช้างนะคะวันนี้คำหมื่นก็อิ่มท้องเป็นอีกวันนะคะแม่ๆอืมหลังจากที่ควานช้างของเราได้ทานอิ่มท้องแล้วต่อไปก็เป็นคิวของคำหมื่น คำหมื่นอร่อยไหม ไปดูคำหมื่น สายตาฟินๆนะคะ ตาโตเลยดูเคี้ยว เอออร่อยมากเลยนี่นะคะเป็นกล้วยนะคะแม่แม่มีกล้วยมีแตงโมมีข้าวโพดนะคะ น้ำสายยางของเราอาจจะไหลไม่ค่อยแรงนะคะแม่แม่วันนี้เราก็ แต่ยังไงก็ต้องอาบให้สะอาดนะคะ นี่พี่ควานบุญชูได้แตงโมมาแล้วได้ข้าวโพดมาแล้วนะคะ อืมนะคะ คำหมื่นทำ ตามสบายเลยคำหมื่นกินให้อร่อยนะคะควานโต้งก็จะอาบน้ำขัดผิวให้ในระหว่างที่คำหมื่นรอในการอาบน้ำก็ กินไปเรื่อยๆนะคะ อืมนะคะ เป็นแตงโมเป็นกล้วยนะคะ โอ้เสียงเคี้ยวแตงโม อร่อยไม่อร่อยแม่แม่ได้ยินหรือเปล่านะคะเสียงเคี้ยวของคำหมื่น คำหมื่นบอกว่าอร่อยมากเลยหวานปากมากเลยก่อนที่จะออนทัวร์ในช่วงเย็นก็ได้ทานอาหารหวานๆรองท้องไปก่อนแล้วนะคะเพราะว่าบางวันเราก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนจะหมานไม่หมานนะคะเพราะว่าบางหมู่บ้านก็เข้าไปข้าวเหนียวก็ไม่ได้ทานสักปั้นกล้วยก็ไม่ได้ทานสักหวีนะคะ แต่วันนี้ได้รองท้องไปก่อนแล้วคำหมื่นบอก เป็นแตงโมเป็นข้าวโพดเป็นกล้วยนะคะแม่แม่ อาหารหลากหลายเราไม่ได้ซื้อแค่กล้วยนะคะเราก็อยากให้คำหมื่นได้ทานอาหารที่สับเปลี่ยนกันไปนะคะแม่แม่เราก็หาได้ตามหมู่บ้านนะคะอาจจะได้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าบางหมู่บ้านก็จะไม่มีเลยเป็นแตงโมเป็นกล้วยนะคะแต่พอดีวันนี้นะคะน้องไผ่ได้เข้าไป on tour ในหมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะคะก็ได้กล้วยได้ข้าวโพดได้แตงโมมานะคะ อร่อยอร่อยเลยคำหมื่นบอกอืม โอ้ คำหมื่นบอกอุ้ย หลุดมือด้วยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่ง อยู่คนเดียวคำหมื่นอยู่เชือกเดียวไม่มีใครแย่ง อร่อยมากเลยนะคะแม่สำหรับคำหมื่นวันนี้ ก็ประมาณนี้แม่นี้อาหารของเราอิ่มเพียบพร้อมนะคะ เข้าไปในหมู่บ้านออนทัวร์ก็ได้ทานข้าวเหนียวเยอะนะคะในวันนี้วันนี้ก็กลับมาได้ทานที่พักก็ได้ทานอาหารหวานๆสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามารับชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ